ดูสภาพบ้านตอนนี้ค่ะทุกคน เป็นปองนะคะ ดูสภาพบ้านนางตอนนี้จ้ะทุกคนจ้ะ รื้อทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งช่างไฟช่างปั๊มน้ำมานะคะ ทำไฟข้างล่างจ้ะ เจาะหมดเลย แล้วก็ฝั่งโน้นด้วยค่ะ
Beats going to work. Much more fun.
ไฟซ่อมไฟ ซ่อมปลั๊ก ถึงเวลารื้อวอลเปเปอร์จ้า อันนี้ชั้นล่างนะคะทุกคน ชั้นล่าง ทำงานค่ะทำงาน พิซซ่าค่ะทุกคนวันนี้ ทะแดนกับสามีสุดที่รัก กินข้าวกับพิซซ่านะคะทุกคนมื้อนี้กิน อาหารเป็นพิซซ่านะจ๊ะ ดูสภาพห้องนางจ้ะทุกคนจ้ามื้อนี้ อยู่แบบนี้นะคะ <laughs> <laughs> นั่งคนย้าย ผักนางออกไปข้างนอกบ้างแล้ว แล้วก็ดูทีวีค่ะทุกคน เดี๋ยว มาจ้ามากินข้าวแลงนำนางนะคะ ทุกคนนี่สภาพห้องแบบนี้เลยนะ จ๊ะ
Put the volume up.
โอ้นี่จ้า ทุกคนดูรายการทีวีไปนะจ๊ะ นางคนไทยนางก็ต้องมีซอสพริกจ้ะ พิซซ่านางบ่แล้วดอกค่ะทุกคนจ้ะ มันต้องราดด้วยซอสพริก นะคะ มากินข้าวแลงนำนางค่ะ
Beautifully poised. Also, you know, people talk about it forward walking rumba, but there are seven types of rumba walks that you can dance, and you've covered them all within this routine.
นี่ค่ะ ทุกคนสภาพบ้านนางตอน นี้ ดูจ้า ฮีตเตอร์ตัวน้อย
So that's pretty spectacular for me.
เฉพาะห้อง ข้างล่างนะคะทุกคนห้องข้าง
Aida's included as crossover breaks, some absolutely stunning basic work
บน ฮีตเตอร์ เอ่อเปิด แล้วนะคะมีมีฮีต เตอร์อยู่ข้างบนนะ
coupled together with some lovely drops, beautifully executed for me.
เมืองโซฟาคนนั้นก็ต้องตั้งไว้ ข้าง
Well done.
ตั้งไว้อย่างนั้นนะคะ ทีวี
And
Do you know, and there's me sitting here thinking Aida was some sort of Italian.
อยู่ไปค่ะทุก คน